นกนางนวลบางปูมาแล้ว เตรียมชุดสวยไปถ่ายรูปกันที่สถานตากอากาศบางปูกันได้เลยนะคะ ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกันแล้วนะคะ กับเทศกาลชมนกนางนวลหนีหนาว ที่สถานตากอากาศบางปู ที่เที่ยวยอดฮิตใกล้กรุงเทพค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยวที่สถานที่ตากอากาศบางปูค่ะ ไปชมนกนางนวลกันนะคะ กำลังอยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะ ถึงแล้วค่ะ สถานตากอากาศบางปู
บริเวณที่เราจะไปจอดรถกันนะคะ
อำเภอเมืองสมุทรปราการ สถานที่แห่งนี้มีลานจอดรถกว้างขวางนะคะ เราจอดกันได้สบายใจเลย แล้วมีรถตุ๊กๆพาเราไปยังที่สถานตากอากาศบางปูด้านในด้วยนะคะ จุดยอดฮิตที่คนนิยมมาดูนกนางนวลก็คือสะพานสุขตา นอกจากจะยืนดูนกเพลินๆถ่ายรูปชิลๆแล้ว เรายังจะได้ให้อาหารนกอีกด้วยนะคะ
ถ่ายแล้วส่งได้ก็จะรู้อ่ะ
หรือใครอยากจะมานั่งรอชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ นกนางนวลจะมาในช่วงเดิมของทุกปีคือตั้งแต่เดือน ตุลาคมจนถึงเมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศหนาวจนนกนางนวลจะต้องอพยพมาจากแถบมองโกเลีย จีน ทิเบต และไซบีเรีย สถานตากอากาศบางปู ถือได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศติดชายทะเล เป็นที่นิยมของคนทุกวัย มีจุดสำหรับพักผ่อนหย่อนใจหลายจุด และเป็นจุดชมนกนางนวลในบรรยากาศชิลๆของพื้นที่ป่าชายเลน บางปูหรือสถานตากอากาศบางปู ตั้งอยู่ในเขตตำบลบางปูใหม่ ริมถนนสุขุมวิทประมาณกิโลเมตรที่ 37 ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมบางปู ช่วงที่น่าจะมาชมนกนางนวลกันนะคะ คือช่วงเย็นค่ะ ประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นไปจนถึง 6 โมงเย็นเลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้มาชมวิวพระอาทิตย์ตกกันด้วย ถ้าใครไม่สะดวกยามเย็นนะคะ เราจะมาชมแสงแรกที่บางปูก็ได้นะ ตอนเย็นไม่ว่างมาตอนเช้ากันค่ะ เพราะสถานที่แห่งนี้เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยค่ะ ช่วงที่อุอ้วนชวนเที่ยวไปเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ทางเพจ Facebook ของสถานตากอากาศบางปูบอกว่า ตอนนี้นกนางนวลมาเยอะกว่าเดิมแล้วนะคะ ชวนไปเที่ยวกันเลยค่ะ
นกไม่ยอมมากินค่ะ
ศาลาสุขใจ สถานตากอากาศบางปู
โอ้ลองโยนไปในอากาศที่โยนไปข้างบน
เปิดบริการร้านอาหารด้วยนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง
เออ
2 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ถอยหลังมานิดถอยหลังมานิดถอยหลังมานิด โยนขึ้นบนดิอย่างโง่ดิ
อาหารทะเลสดๆ กับบรรยากาศสุดว้าวบนสะพานสุขตา
ไปด้านโน้นไปด้านโน้นอีกนิดนึง
ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นล้อมรอบไปด้วยนกนางนวล
โอ้ไปด้านโน้นอีกนิดนึง
ครบเครื่องขนาดนี้พลาดได้ยังไงคะ
ไปเลยพี่อ้วน
หนูไม่ถ่ายหรอก ตัว
มันแม่นมากเลยพี่อ้วน
ถ่ายได้ลูกอย่ามาให้
โอ้โห มันแม่นมากเลยการ
ไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ย สองตัวนี้ก็ผัดเผ็ดได้นะว่านะ ผัดเผ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางนี้เสียว ได้แล้วเอากล้อง
การอพยพย้ายถิ่นของนกนางนวลก็คือการเคลื่อนย้ายซึ่งเกิดเป็นประจำระหว่างพื้นที่เดิมที่ใช้เป็นแหล่งสร้างรังวางไข่ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์กับพื้นที่ที่นกใช้เป็นแหล่งหากิน เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำลงน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง พืชหยุดการเจริญเติบโต สภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมและอาหารเริ่มลดน้อยลง นกจึงจำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายลงไปยังซีกโลกทางใต้ ซึ่งมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และอยู่อาศัยตลอดฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูร้อนก็อพยพกลับไปยังถิ่นบ้านเกิดเดิม เพื่อสร้างรังวางไข่ เลี้ยงลูกนกให้เจริญเติบโตแข็งแรง และกลับมายังสถานตากอากาศบางปูอีกครั้ง ในฤดูหนาวของปีถัดไป บางปูหรือสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบพักผ่อนตากอากาศชายทะเล ด้านอ่าวไทยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ บางปูสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2480 ตามดำริของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น มีพื้นที่ทั้งหมด 639 ไร่ ต่อมาจึงได้สร้างสะพานขึ้นมาชื่อว่าสะพานสุขตา ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของสถานพักผ่อนตากอากาศแห่งนี้ สะพานสุขตา เป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับดูนก ถ่ายรูป และให้อาหารนกแบบใกล้ชิด ไฮไลท์ก็คือได้ชมพระอาทิตย์ตกน้ำด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นกนางนวลเป็นนกที่ปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ได้เก่งมากๆเลยค่ะ คือสามารถกินอาหารได้หลากหลาย ทั้งปลาขนาดเล็ก สัตว์น้ำชนิดต่างๆ แล้วก็เศษอาหารจากมนุษย์ ที่นำไปให้นกกินก็คือกากหมูค่ะ มีเรื่องเล่าเรื่องกากหมูนะคะ กากหมูเริ่มต้นจากแม่ครัวที่ภัตตาคารบนสะพานสุขตานี่แหละค่ะ มีกากหมูที่เหลือจากการเจียวน้ำมันไว้มากเลย แล้วก็พวกนกเหล่านี้ก็มักจะบินมาจิกกินกันที่ตกหล่นลงไปในน้ำ หรือไม่ก็มาจิกกินจากมือแม่ครัวที่โปรยให้นะคะ ต่อมาจึงกลายเป็นกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลยนะคะในการเอากากหมูไปให้นกนางนวลกินกันค่ะ สถานตากอากาศบางปู ไม่ใช่เป็นเพียงจุดชมนกนางนวลและพระอาทิตย์ตกที่สวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ที่นี่ยังมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะแห่งความสุขของทุกเพศทุกวัย ภาพฝูงนกนางนวลนับพันตัวบินโฉบไปมาริมทะเลกว้าง ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมาพักผ่อนดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็น รอชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ภาพนักท่องเที่ยวให้อาหารนกจากมือด้วยความตื่นเต้น ลุ้นว่านกจะบินมากินอาหารเมื่อไหร่เนาะ บางปูรออยู่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพ สร้างความอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้มาเยือนค่ะ ไปเที่ยวบางปูกันนะคะ จะไปนอนค้างที่บางปูก็ได้ หรือจะเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้ค่ะ อยากจะบอกว่านกนางนวลที่บางปู วิวพระอาทิตย์ตกยามเย็น เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ บางปูสมุทรปราการ
กราฟิกจะเดิน
สำหรับการเดินทางมาเพื่อดูนกที่บางปูนะคะ แนะนำให้มาถึงประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะแดดจะได้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็แสงก็เริ่มอ่อนลง ได้ชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตก บริเวณด้านหน้าของทางเดิน ก็จะมีกากหมู ซึ่งเป็นอาหารนกขายถุงใหญ่ 50 บาท ถุงเล็ก 20 บาท การถ่ายช็อตถ่ายภาพแบบช็อตสั้นๆนะคะ เวลาเรายื่นอาหารให้นกก็ต้องอดทนหน่อยนะ ต้องยื่นมือแช่ไว้รอจังหวะให้นกมาโฉบค่ะ บรรยากาศของบางปูที่สวยงามก็คือช่วงเวลานี้แหละค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าประมาณ6โมงกว่าๆ พร้อมกับภาพฝูงนกที่บินหยอกล้อแสงอาทิตย์ ภาพนักท่องเที่ยวทุกวัยกำลังให้อาหารนกล่อแสงอาทิตย์ เป็นภาพที่อบอุ่นและงดงาม แค่มองก็มีความสุขแล้วค่ะ
เดินกลับเหรอ รอรถไหม พี่เราควรมาช่วงนี้ มันหายร้อนแล้ว เรื่อยๆ เหนื่อยแล้วเปา ขอกินน้ำหน่อย
สวยมากเลย อ้วนสวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะรับนะพี่ต้องเก็บไว้เลย
เดินกลับเหรอ เรื่อย
ไปเดินดีกว่า
เหนื่อยแล้ว
นวลภาพแบบนี้ไม่ใช่จะหาได้นะพระอาทิตย์กำลังจะลับ ขอบน้ำแล้วค่ะ โอ้ นวลภาพแบบนี้ไม่ใช่จะหาได้นะ
อะไรรู้อ่ะ